ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ โดยการถ่ายข้างหลังด้วยแล้วก็ข้างหน้าด้วย ไว้ในใบเดียวกันนะคะ อันตรายมากเลย กระทรวงมหาดไทยนะคะ ระบุว่าการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ใช้เป็นหลักฐานนะคะ ถ่ายเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียว ซึ่งตอนนี้นะคะ เวลาไปติดต่อราชการหลายท่านยังเข้าใจผิดว่านะคะว่าเวลาถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนต้องถ่ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถ่ายได้นะคะ สมมุติว่าด้านหน้าเป็นของเรานะคะ แต่ว่าด้านหลังเป็นบัตรของคนอื่น แต่ว่าไม่ควรที่จะถ่ายเป็นแบบว่าด้านหน้าก็ของเรา ด้านหลังของก็ของเรานะคะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อมิจฉาชีพนะคะ พ่อแม่พี่น้องเคยสังเกตไหมคะ เวลาเราไปถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนที่ร้านนะคะ ทางร้านเขาก็จะถ่ายด้านหน้า ส่วนด้านหลังเขาก็จะมีแบบของเขาเพื่อที่จะแปะแล้วก็ถ่ายให้เรานะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเราถ่ายนะคะ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ซึ่งแบบนั้นไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้พวกมิจฉาชีพนะคะ ขโมยข้อมูลของเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีได้นะคะ ซึ่งบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็จะถูกใช้เป็นหลักฐานยืนยันตัวตนในการไปติดต่อราชการ รวมทั้งใช้ประกอบการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีข่าวว่ามิจฉาชีพแอบอ้างนำข้อมูลนะคะ ไปทำผิดกฎหมายหรือสวมรอย หลอกลวงผู้อื่น ซึ่งก็มีนะคะ เฟซบุ๊ก ของลุงทนายใจดีปรึกษาด้านกฎหมายฟรีนะคะ โพสต์เตือนว่าสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนรุ่นปัจจุบันนะคะ ไม่ควรถ่ายด้านหน้าและก็ด้านหลังที่เป็นของเราไปพร้อมกันนะคะ กับด้านหน้าเด็ดขาด เพราะด้านหลังบัตรนะคะ จะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ไอ ดี ซึ่งปัจจุบันภาครัฐนะคะ เช่นสรรพากรตำรวจ กระทรวงกรมต่างๆ รวมถึงภาคการเงินนะคะ ใช้ Laser ไอ ดี นี้ในการทำธุรกรรมตรวจสอบยืนยันตัวตน ควบคู่กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แอปนะคะ ที่เกี่ยวกับการเงินหรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ต้องใช้ทั้งหมด หากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หลุดไปก็จะเป็นอันตรายยิ่งนะคะ ยิ่งข้อมูล Laser ไอ ดี หลุดไปด้วยแล้วก็ยิ่งอันตรายเป็นทวีคูณนะคะ เหมือนเลขบัตรเครดิตหลุดออกไป พร้อมกับ ซี วี วี หลังบัตร ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ระมัดระวังไว้ด้วยสำหรับการถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนด้านหน้าและด้านหลังไว้ในใบเดียวกันนะคะ ซึ่งข้อมูลของท่านอาจจะถูกนะคะ โจรกรรมไปใช้ในทางที่ไม่ชอบนะคะ หรือทางที่ผิดกฎหมาย หากนะคะ ท่านจะถ่ายด้านหลังก็อย่างน้อยก็ปิดเลขไว้นะคะ ตอนที่จะถ่าย ส่วนเว็บนะคะ หรือแอปพลิเคชันไหนให้กรอกนะคะ Laser ไอ ดี ก็ต้องระมัดระวังไว้เช่นกันนะคะ หากไม่ใช่สถานที่ราชการหรือว่าหน่วยงานราชการหรือว่าสถาบันการเงินบริษัทใหญ่ๆที่น่าเชื่อถือนะคะ เราก็ไม่ต้องให้เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หรือว่ารายละเอียดด้านหลังของบัตร ฝากถึงท่านผู้ชมช่องคุณแม่แชร์เรื่องด้วยนะคะ บางท่านอยากจะให้นะคะ เช็ครายละเอียดว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ เช็คยังไง ส่งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนมานะคะ ให้ทางใต้คลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งอย่าทำนะคะ ก็คือมันอันตรายต่อท่านมาก ซึ่งคุณแม่แชร์เรื่องเห็นก็ได้ไปลบให้กับพ่อแม่พี่น้องบางท่านนะคะ เพราะว่ากลัวข้อมูลของท่านจะถูกนะคะนำไปใช้ในทางที่ผิด ซึ่งจะว่าไปแล้วนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนเราไม่ควรที่จะเปิดเผยในที่สาธารณะนะคะ ก็โอเคนะคะ เป็นว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไม่ต้องส่งข้อมูลของท่านมายังช่องหรือว่าคลิปวิดีโอคนไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ควรส่งเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้คนอื่นเห็นนะคะ ทางช่องคุณแม่แชร์เรื่องหากเห็นนะคะ บางท่านคุณแม่ก็ได้ลบนะคะ ลบให้พ่อแม่พี่น้องไปบ้างแล้วนะคะ ส่วนมากนะคะ ก็ยังเข้าใจในแบบเก่าๆนะคะ ก็คือว่าการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนจะต้องถ่ายทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แต่สมัยนี้จริงๆแล้วนะคะ ถ่ายเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวก็เพียงพอนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ ส่งมาถึงหน่วยงานต่างๆของทางรัฐนะคะ ลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่าสำหรับการถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ให้ถ่ายเฉพาะนะคะ ด้านหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่นำมาฝากมาเตือนพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ
คุณแม่แชร์เรื่อง